หมุนลง
เออถูกแล้ว
ไม่ได้ขันหรอก
ไม่ได้ขันไม่ได้ขัน
บ่ขันละบ่ขันเอายกขึ้นอีก
ยกขึ้นเดี๋ยวยกขึ้นเนาะ
ระวังเก้าอี้หัก
โอ้
ทีนึงทีนึง
ไม่ได้ขันหรอก
พี่เสือดันตรงนั้นไว้ข้างบนพี่เสือดันข้างบนไว้
เดี๋ยวหลุด
ไม่ได้ออก ไม่ได้เอาเลยออกเลย
หัวออกหัวออก
ค่อยๆลงมาจับจับข้างบน จับข้างบนจับข้างบน จับข้างล่าง
อ้าว
ไม่ได้ติดต้นไม้ ปิดเลยปิดลงไปเลย
แล้วนี่มายกแบบนี้
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะพี่นะคะ เอาปักแปรออกมายัง
ผมไปแล้ว
กลัวลืมปักแปรไว้ข้างในแล้วยุ่งเลย
เพราะว่าเย็นเนี้ยพายุน่าจะเข้านะครับ เพราะว่าตอนกลางวันนั้นร้อนมาก
อ้าวมันไม่ใช่ที่เล่น
เราเห็นว่าเนี่ยอากาศ
อ้าว พี่แดง
ลงมาลงมา
ร้อนสุดๆอยู่ที่50 องศา พรุ่งนี้ ไม่เคยได้ยินมาก่อน สามอ๋อสามพื้นที่50 องศา แรงก็จะเข้า แดงมาแล้วแดง
แล้วอันนู้นล่ะ เราไปอันนู้นต่อนะคะนู่น ไปเอาอันนู้นลงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว เสือพาไป ไปเอานี่ก่อน
ก็ไปไว้นู่นเลย
ฝากหน่อย ฝาก
เพื่อความสบายใจ
เอาพ่อฟื้นไว้สักไกลเลยกล้องนะ
ยาดอกมา
มองเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ดอก เดี๋ยวปู่คนก็จะเอาเข้าให้ โน่นเอาไปโน่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ากับเข้ากับวูบเรื่องนี้ละ
บ่ต้นไม้ไม่ได้
อ๋อ
ต้องเดินหน้าไปทางโน้น
มาแม่ขาหนึ่งนะอีกคนนึงนะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะ
ให้ไปสู้ซื่อๆดอก ส่วนมากมันน้ำหนักมันสิอยู่พี่ที่ส่วน
อ้าวยกหนึ่งสองอึ๊บ ได้ไหม ต้นไม้
ป้าสมรยกอันนั้นมาด้วย
โอเค เอาไปนิดนึงครับผม โอเคหัวพ่อนะ เดี๋ยวโต๊ะมา เอาเก้าอี้มานั่งก่อนเก้าอี้มายืน
แป๊บนึง เดี๋ยวไปเอามา
เก้าอี้มายืน เอาของนี้ก่อนก็ได้
ฝั่งโน้นลงก่อน จะได้ง่าย
ชอบสองอันรอดขาไปนอน
มันก็เจออยู่ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
ทีนี้ก็อันนี้ดันขึ้น
ได้แล้ว
ทำไว้ทำไว้
ให้ดันก็แขนค่อยสุดแล้ว
พี่เสือจับจับตรงนี้ไว้ โอเค
ประคองไว้แล้ว
ลุงฟื้นจับคาน ค่อยๆลงมาลุง จับคานจับคาน
ทางนั้นบ่ต้องอยู่มาอยู่พี่
จับคานเอา ค่อยๆเด้อหนึ่งสอง ค่อยๆ ต้องจับคาน
เจ้าน่ะลงมา
ได้ไหมพี่นวัดได้ไหม
เอาค่อยๆลงมาพี่เสือจับ
ฝั่งโน้นลงก่อน จะได้ง่าย
ชอบสองอันรอดขาไปนอน
อันเขาเสืออยู่ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
อ่า
งานนี้ง่ายแท้
ทีนี้ก็อันนี้ดันขึ้น ครับเราทำไว้
โอ้ยเอาอีกหน่อย
ให้ดันก็แขนค่อยสุดแล้ว
พี่เสือจับจับตรงนี้ไว้ โอเค
ประคองไว้แล้ว
ลุงฟื้นจับคาน ค่อยๆลงมาลุง จับคานจับคาน
ทางนั้นบ่ต้องอยู่มาอยู่พี่
จับคานเอา ค่อยๆเด้อหนึ่งสอง ค่อยๆต้องจับคาน
ลงมาสะก่อน เจ้าน่ะลงมาเสือ
ประคองได้ไหมเออ
ระวังหัว
นี่เขาต้องประคองฝั่งนี้
เอาจับ เอาจับ
ได้ไหมพี่ร้อนได้ไหม
เอาค่อยๆลงมาพี่เสือจับคานไว้
เอาปล่อย
จับคานไว้
ฝั่งนี้ยังไม่ถึง
ไม่ถึงเหรออ่ะจับได้หรอ
เอาปล่อยปล่อย
ปล่อยไม่ได้
ไปแบบนั้นน่ะ
บ่ได้บ่ได้ต้องจับคาน
มันต้องจับคานเอาเก้าอี้มาจับก่อน
พี่เสือขึ้นมาจับคานเออ
เออเก้าอี้มาจับก่อน
มาเก้าอี้มาจับคานค่อยๆลงมาครับผม
จับคานอีกเก้าอี้มาอีกเก้าอี้มาอีก
มันถึงจะค่อยๆลงได้ จับคานต้องจับคาน
เอาพื้นตรงนี้
เอาพื้นตรงนี้นี่คานกลางนี่
เอาพื้นจับคาน
เดี๋ยวจะข้อพอพื้น
ไม่ได้จับเก้าอี้พอพื้นไว้
จับคานโอเค
ยก
พี่อนุวัฒน์เอาปล่อยเลย
โอเค
น้องเมย์ก็มาให้กำลังใจนะคะ
ดูนะคะปลาแล้ว
ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะ
เนื้อลงพอดี
โอ้มันไม่ได้หรอกมันฝัง
อ้าว
ลงก่อนก็ได้พอพื้นลงก่อน
เอารองเท้าอยู่ไหน
อ้าวทำไมยายสมอนอยู่ข้างนอกอ่ะ
วิ่งออกทัน วิ่งออกมาแล้วค่ะ อ้าวก็วิ่งออกมาเลยไง โอ้ยให้ข่อยแล่นออกมาตัวนอกข่อยกระหูกัน
น้องเมย์ยกคนเดียวเลย
น้องเมย์เก่งมากเลย
ยกสูงแล้วก็มันก็ต้องหนักสิ
ไม่พอดีหันหลังแล้วมันยกมันเลยก็อย่างนี้
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
สบายใจแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือน้องเมย์ก็ ทำไมล่ะ
ยกมายกมายกมาแล้วก็ลองใจสมองเข้าไปตรงกลาง
เสือ
ฮะ เหรอ
นะเวลาฝนตกพี่สมร
ไป โอ้โหข่อยแล่นออกเกือบประทัน
อ๋อ
ได้ช็อตเด็ดฮะ โอ้ย ตอนนี้ก็ มา คุมเครื่องเสียงก่อนนะคะ เอาผ้าอะไรคลุมคะ
ยกไปเก็บใต้นู่นดีกว่า
ไม่ได้
ใครจะหาผ้าคลุม มันจะเอาผ้าจากไหนมาคลุม
ลมเย็นดีนะคะตอนนี้ลมก็พัดมานะคะ โอ้โหต้นไม้สไว้เลยนะคะ FC นะคะ